การใช้ Social Proof เนี่ยจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ความมั่นใจครับ
อืม อืม
ในเชิงคอนเทนต์ก็คือการแสดงให้เห็นว่า คนอื่นเขาก็ทำนะ คนอื่นเขาก็ใช้ คนอื่นก็เชื่อแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ยอดผู้ติดตามเยอะๆจำนวนไลค์หรือแชร์สูงๆ การมีรีวิวดีๆ หรือ testimonials คำรับรองจากลูกค้าจริง ๆ ครับ
ค่ะ พวกเรตติ้งต่าง
ใช่ครับ เรตติ้งสูงๆ หรือแม้แต่การมีอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือ ออกมาพูดถึงหรือใช้สินค้าบริการของเรา สิ่งเหล่านี้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนหลักฐานทางสังคม
ๆ อือหือ
ที่บอกผู้รับสารทางอ้อมว่า เอ้ย สิ่งนี้มันดีนะ มันเป็นที่ยอมรับนะ คุณไม่ต้องกังวล มันช่วยลดความลังเล แล้วก็ทำให้คนกล้าที่จะคล้อยตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
เหมือนการใช้พลังของคนหมู่มาก หรือว่าคนที่น่าเชื่อถือมาช่วยยืนยันใช่นะคะ